Women's Talk. Women's Talk.
Women's Talk.
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะกับรายการ
สวัสดีค่ะ
Women's Talk Talk สนุกสนุกรุดรุดรั่วรั่ว
ทุกวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง True4U เช่นเคยค่ะ
โอ้โหรับรองเลยนะคะว่าเรามีสาระความบันเทิงสิ่งดีๆมามอบให้
อย่างเช่นช่วง Talk of the Town ในวันนี้ ถามก่อนว่าเฟิร์นอยากสนุกไหม
อยากสนุกไหมอยากสิพาไปไหนล่ะสวนสนุกเหรอสวนน้ำแล้วก็ไปแล้วนี่ไปไหนอีกอะ
โอ้ยไม่ต้องเดาให้เสียเวลาบอกเลยว่าสิ่งที่พี่จัดให้วันนี้นะ
สวนหย่อม
สนุกมันถูกใจเฟิร์นแน่นอน
เป็นอะไรล่ะ
ไปชมมาพร้อมกันเลยค่ะในช่วง Talk of the Town
ช่วง Talk of the Town สนับสนุนโดยกล้องวงจรปิดวาตาชิ
ผลลัพธ์ของมันช่างน่ากลัวจริงๆ ไม่น่าเชื่อเลยว่าแมลงสาบเพียงแค่ไม่กี่ตัวเมื่อไปถูกบรรยากาศของดาวอังคารแล้ว จะส่งผลอันตรายและความน่ากลัวได้มากขนาดนี้ ไม่ได้ละ ฉันต้องไปเตือนทุกคนเดี๋ยวนี้ ขอบคุณนะคะทุกคน
เดี๋ยวโบถ่ายรายการก่อน
เอ้า เฮ้ย ลืมเลย
ครับ 5 4 3 2
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แหมวันนี้ถึงโบจะยุ่งนิดยุ่งหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ยังพอหาเวลามาให้ชาว Women's Talk ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะโบจะพาคุณผู้ชมมาที่หอภาพยนตร์องค์การมหาชนที่ศาลายาค่ะ ถึงแม้โบจะยุ่งขนาดไหนนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้โบขอหาเวลาเบรกจากการถ่ายภาพยนตร์สักนิดนึง พาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมหอภาพยนตร์แห่งนี้กันหน่อยค่ะ ตามโบมาเลยค่ะ ที่หอภาพยนตร์องค์การมหาชนแห่งนี้นะคะ เปิดบริการให้กับสาธารณชนใน 2 ลักษณะด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถเข้ามาค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับภาพยนตร์หรือว่าสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับภาพยนตร์ค่ะ และอย่างที่2นะคะก็คือการฉายภาพยนตร์ จัดนิทรรศการเกี่ยวกับภาพยนตร์ และมีการบรรยายเกี่ยวกับภาพยนตร์ด้วยล่ะค่ะ มาถึงในส่วนของพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยกันบ้างนะคะคุณผู้ชม เจ้าสิ่งที่อยู่ข้างหลังโบนี้นะคะ ก็คือผนังสเลดค่ะ ซึ่งโบเชื่อเลยนะคะ ว่าคุณผู้ชมต้องพอเคยเห็นกันคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างค่ะ เจ้าสเลดนี้นะคะ มีหน้าที่หลักๆอยู่2อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างภาพและเสียงในกระบวนการตัดต่อนั่นเองค่ะ และหน้าที่อย่างที่2นะคะก็คือสเลดนี้นะคะจะบอกเราค่ะว่าเรากำลังถ่ายทำฉากไหนอยู่แล้วก็ผ่านไปกี่เทคแล้วนะคะ ซึ่งหลายๆกองนี้นะคะก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับเจ้าสเลดนี้ค่ะ เช่น สเลดสีนั้นสีนี้เนี่ยจะทำให้การถ่ายทำผ่านไปอย่างราบรื่นเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้โบพก prop ส่วนตัวมาเพราะว่าตอนนี้โบอยู่ในโซนของ prop ค่ะ prop นะคะก็คืออุปกรณ์ประกอบฉากต่างๆแล้วในห้องนี้นะคะก็คือเป็นของที่เขาใช้จริงๆจากภาพยนตร์ต่างๆของไทยมารวบรวมอยู่ที่นี่ด้วยค่ะ อุ้ยนี่ค่ะอย่างเช่นอันนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่ามาจากหนังเรื่องไหนดากันดาดากันดาเพื่อนสนิทโอ้โหพี่นุ่นยังวัยรุ่นอ่อๆอยู่เลยนะคะตอนนั้นอุ๊ย อุ๊ยไม่กล้าเข้าใกล้อันนี้มาจากชัตเตอร์กดติดวิญญาณเดี๋ยวอย่าเพิ่งมากดติดแถวนี้นะ คุณผู้ชมคะในเมื่อเรามีทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะจะขาดเจ้าสิ่งนี้ไม่ได้เลยค่ะก็คือกล้องที่ไว้ถ่ายหนังนั่นเองนะคะนอกเหนือจากกล้องแล้วนะคะที่นี่ยังมีฉาก set up ให้คุณผู้ชมได้เห็นอีกด้วยค่ะว่าการถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยฉากเนี่ยองค์ประกอบมีอะไรบ้างค่ะเจ๋งใช่ไหมล่ะ แล้วพอเราถ่ายเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมก็จะเข้าสู่โซนของการตัดต่อค่ะซึ่งโซนนี้นะคะก็เต็มไปด้วยอุปกรณ์การตัดต่อภาพยนตร์ค่ะซึ่งการตัดต่อนี้นะคะก็มีมาตั้งแต่สมัยแรกๆที่ทำภาพยนตร์เลยล่ะค่ะแต่ว่านี่การตัดต่อสมัยก่อนนี้นะคะต้องตัดและต่อฟิล์มคือตัดจริงๆและต่อจริงๆเหมือนเล่นจริงเจ็บจริงเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะในห้องที่โบอยู่ตรงนี้นะคะคือเป็นการจำลองโรงหนังสมัยก่อนค่ะซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะว่าไม่ได้สะดวกสบายเหมือนสมัยนี้ค่ะก็เก้าอี้ก็ยังเป็นไม้อยู่นะคะที่สำคัญความเก๋ค่ะ มีเปลเด็กอยู่ด้วยค่ะคุณผู้ชมอาจจะงงว่าทำไมในโรงหนังถึงต้องมีเปลเด็กโรงหนังสมัยก่อนนะคะก็เปรียบเสมือน ที่ที่คนก็จะมาหลังเลิกงานค่ะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่มีทีวีฉะนั้นการที่คนจะได้รับข่าวสารหรือว่าดูหนังดูละครเนี่ยค่ะก็จะต้องมาที่โรงหนังฉะนั้นเข้ามาปุ๊บดูไล่ไปเลยค่ะข่าวละครแล้วก็หนังยาวค่ะซึ่งยาวไปยันเที่ยงคืนเลยนะคะ เมื่อผ่านกระบวนการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะก็พร้อมที่จะขยายสู่จอให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันแล้วค่ะที่นี่ที่โบอยู่นะคะก็คือโรงภาพยนตร์ศรีศาลายาค่ะซึ่งที่นี่นะคะก็จะฉายภาพยนตร์ทั้งเก่าและใหม่คละกันไปในแต่ละเดือนค่ะเริ่มมาตั้งแต่ปี 2551 ค่ะตามคำขวัญของที่นี่ที่บอกว่าภาพยนตร์ยังให้เกิดปัญญาค่ะ นอกจากภาพยนตร์ที่ดีจะได้รับรางวัลแล้วนะคะ นักแสดงก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของโลกแห่งภาพยนตร์ด้วยค่ะ นักแสดงที่ดีก็ควรที่จะได้รับการยกย่องเช่นกันกับภาพยนตร์ที่ดีใช่ไหมคะคุณผู้ชมแหมที่มาพูดอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ลานดาราค่ะ เล่นใหญ่มากเพราะว่าบอกเลยว่าตรงนี้นะคะมีเป็นการประทับรอยมือรอยเท้าและลายเซ็นของนักแสดงมากฝีมือของประเทศไทยหลากหลายท่านเลยล่ะค่ะแหมอย่างกับอยู่ Hollywood Walk of Fame เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสาระดีๆที่โบนำเสนอให้คุณผู้ชมชมกันในวันนี้ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีเวลานะคะ ก็มาเยี่ยมชมที่นี่นะคะ ที่หอภาพยนตร์ที่ศาลายานี้เองค่ะ หรือว่าเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางแอปพลิเคชันของที่นี่นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวโบต้องขอตัวไปซ้อมบทต่อก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ <laughs> เป็นไงสนุกไหม
เจ๋งนะพี่โบช่วงหน้าดีกว่าช่วงหน้าเป็นช่วงของ Passion
วันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชม
มีแน่นอนแต่จะเป็นอะไรอดใจรอสักครู่ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วง Passion ค่ะเป็นยังไง
เย่ Passion ในวันนี้เฟิร์นจะพาไปทำอะไรที่ไม่แพ้
ทำอะไร ไม่แพ้อะไรอ่ะ
ภาชนะแทมจิ้วจิ้วจุย
<laughs> เป็นยังไงเป็นยังไง
แต่ที่เฟิร์นจะพาไปทำในวันนี้นะเป็นภาชนะแบบเซรามิก
เซรามิกแล้วต้องไปทำเองเลยเหรอ
ไปทำเองใช้เองก็ได้เป็นของขวัญก็ได้เจ๋งไหม้ล่ะ
อุ ยเจ๋งอยากเห็นแล้วอะ
อยากเห็นแล้วไปดูกันเลยในช่วง Passion ค่ะ
ช่วง Passion สนับสนุนโดย นมข้นหวานและนมข้นจืดพาเลส ติ่มซำเจ็ดดราก้อน
คุณผู้ชมคะช่วง Passion ในวันนี้นะคะเฟิร์นพามาทำ passion ดีๆเก๋ๆอีกแล้วค่ะเพราะ passion ที่ทำในวันนี้คือการทำจานเซรามิกค่ะผมไม่น่าเชื่อเลยว่าเราสามารถทำจานเซรามิกได้ด้วยตัวเองได้ด้วยเหรอทำได้ค่ะทำได้ที่นี่เลยจะทำออกมาในรูปแบบไหนรูปทรงยังไงวิธีการทำเป็นยังไงบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะได้ไปเรียนรู้วิธีการทำถ้วยทำจานเซรามิกกันนะคะเดี๋ยวเฟิร์นจะแนะนำผู้ที่จะมาให้ความรู้แล้วก็แนะนำวิธีการทำกับเฟิร์นในวันนี้เลยดีกว่าแก้วสวัสดีค่ะ ครูแก้วขาครูแก้วจะเป็นคนมาสอนทำถ้วยเซรามิกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือจริงๆแล้วมันเป็นอะไรเซรามิกได้บ้างอะจานแก้ว
ความจริงแล้วเป็นภาชนะได้ทุกอย่างเลยที่เราใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นจานแก้วแจกัน
แล้วเซรามิกที่เราจะมาทำในวันนี้เนี่ยเป็นอะไรดีเป็นจานดีไหม
เป็นจานค่ะเป็นจานใช่
เป็นจานจะง่ายกว่าไหมคะเพราะหนูต้องการอะไรที่มันง่ายที่สุดค่ะ
<laughs> ก็ง่ายค่ะแต่ว่ามันก็มีหลายอย่างเหมือนกันที่ง่ายแต่วันนี้เป็นจานดีกว่านะคะจะได้น่ารักน่ารัก
แล้วเป็นจานเนี่ยมันจะเหมือนจานเซรามิกทั่วไปที่เราซื้อตามท้องตลาดไหมคะ
เหมือนจานทั่วไปที่เราซื้อตามท้องตลาดหรือตามห้างนะคะนี่คือจานเซรามิกที่เราใช้ได้จริงนะคะเพียงแต่ว่ามันคืองาน handmade คืองานที่คุณทำเอง
ค่ะน่าสนใจมากๆเลยคุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปทำพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในการทำเนี่ยมีอะไรบ้างมีดิน
เริ่มแรกเลยคือดินค่ะดินที่เราใช้คือดิน stoneware นะคะเป็น stoneware เป็นดินที่ใช้ทำภาชนะจานชามหรือ
ดิน stoneware
tableware ทุกอย่าง
แสดงว่าเป็นดินที่มีความแข็งแรง
ใช่
อ่ะคุณครูแล้วหลังจากนี้แล้วมีอะไรอีกอะคะนอกจากนี้แล้ว
เราต้องนวดดินก่อนค่ะเพราะถ้าเราไม่นวดดินเนี่ยคือดินมันจะมีฟองอากาศอยู่ถ้าเราไม่นวดดินเวลาที่เราไปปั้นบนแป้นหมุนเองเนี่ยนะคะฟองอากาศในดินหรือเศษดินที่มันนุ่มและแข็งไม่เท่ากันจะทำให้เราขึ้นรูปแล้วงานมันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมา
ค่ะ
แล้วก็ทุบให้เป็นก้อนกลมๆก่อนที่เราจะไปขึ้นรูปต่อไปเราจะไปปั้นจานกันแล้วค่ะเพราะเรานวดเสร็จแล้ว
เราจะเริ่มไปขึ้นรูปแล้วนะ
ใช่ค่ะ
โอเคไปเลยค่ะตอนนี้เรามาอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ยตรงนี้
อันนี้คือแป้นหมุนค่ะอุปกรณ์ในการปั้นเนี่ยไม่มีอะไรมากนะคะคือก็มีกระมังน้ำแล้วก็อุปกรณ์สำหรับใช้ตัดดินช่วยตัดดินหน่อยมีเอ็นมีฟองน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะค่ะ
ส่วนอุปกรณ์พวกนี้ก็ไว้ทำ curve ของชิ้นงาน <laughs> อันดับแรกเราต้องยึดดินลงไปติดก่อน
ยึดดินลงไปก่อนโอเค
เพราะฉะนั้นต้องทุบก่อนติดให้แน่นๆจากนั้นคิดว่าถ้าดินยึดแน่นดีแล้วในการที่จะโยกคันเร่งนะคะใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยคือถ้าถนัดเท้าก็เป็นเท้าเหยียบหรือเป็นขาดันขึ้นไปก็ได้แล้วก็ความเร็วก็ขึ้นอยู่ที่เราว่าเราจะช้าหรือเร็วเราควบคุม
ค่ะ อ๋อ
ได้ขนาดไหนเสร็จแล้วเราก็เอามือนะคะแตะน้ำแตะลงไปเฉยๆแล้วก็เอามือมาแล้วกดลงบนดิน
เอาแตะ
กดลงบนดิน
อ๋
นะคะ
อ
ค่อยๆออกแรงเข้าไปทีละนิดมือข้างซ้ายอยู่ข้างๆแบบนี้นะคะมือข้างขวาอยู่ด้านบนค่อยดันออกแรงด้วยมือขวาดันไปข้างหน้าดันดินไปข้างหน้านะคะจนรู้สึกว่าดินมันไม่ส่ายไปส่ายมาไม่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นรูปทรงของจานแล้วเริ่มจากการเจาะรูก็คือใช้นิ้วโป้งของเรานะคะ2นิ้วกดลงไปตรงกลางจากนั้นค่อยๆกดออกดันออกมันก็จะค่อยๆขยายออกค่อยๆกว้างออกนี่ค่ะต่อไปเปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์อันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดันให้ขอบมันออกมาอย่างนี้เอาอันนี้วางไว้ด้านในระหว่างนี้แล้วค่อยๆดันออกมานะคะ
ค่ะ โอเค ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะใช้ได้แล้ว
นี่ใช้ได้แล้วนะ
ใช้ได้แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะตัดออกแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งรอให้มันเซ็ตแล้วเราจะมาทริมขูดกันนะคะใช้อุปกรณ์นี้นะคะเจาะเข้าไปตรงก้นมันให้เป็นรู
ค่ะ อืม
แบบนี้นิดนึงกดเข้าไปอีกให้เป็นรูประมาณที่นิ้วเราสอดได้ใช่ประมาณนั้นแหละพอเอามือออกแล้วค่อยๆปิดเครื่องต่อไปการตัดก็ใช้เอ็นม้วนเข้าไปหน่อยไม่ต้องยาวมากนะคะแล้วก็วางมือนิ้วโป้งชิดที่แป้นแล้วก็ลากเข้าหาตัวเองห้ามยกเชือกขึ้นระหว่างที่เราตัดเพราะไม่งั้นเราจะตัดชิ้นงานเรา
ค่ะ เบี้ยวอะคะ
ไม่เบี้ยวแต่จะขาดเป็นครึ่ง
อุ้ยนิ้วจะขาดไหม จิ้ว
เสร็จแล้วโอเคค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะไปเอาไปเผานะคะเผาเสร็จแล้วเราจะกลับมาระบายสีกันเผารอบนี้อุณหภูมิ800องศาเซลเซียสค่ะนะคะ
เสร็จแล้ว ค่ะ ค่ะสุดยอดเลยค่ะไป ตอนนี้ก็พร้อมเรียบร้อยแล้วเพ้นเลยนะคะ
เพ้นเลย
ตามจินตนาการ
ตามจินตนาการเลยค่ะ
ไม่มีผิดไม่มีถูก
ไม่มีผิดไม่มีถูกเอาเลยค่ะ
ลองเอาเลยกันละกันเอาดินสอลงก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วสีที่เราจะมาใช้เพ้นนี่เป็นสีอะไรคะ
สีที่เราจะใช้นะคะตัวนี้จะเป็นสีใต้เคลือบนะคะหรือ underglaze นะคะ
สี underglaze สีใต้เคลือบ
ใช่สีใต้เคลือบ
มันแตกต่างจากสีทั่วไปยังไงอะคะ
อันนี้ใช้เพ้นสำหรับงานใช้ระบายสำหรับงานที่เป็นเครื่องปั้นดินเผาหรือเป็น pottery แค่นั้น
เอาล่ะเฟิร์นเริ่มในการ ลงมือเลยดีกว่า ชุบ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นลายคุกคิกน่ารักนะคะครูหนูนึกอะไรได้หนูก็เขียนไปอยากกินไอติมก็เลยวาดรูปไอติมซะงั้น
น่ารัก summer summer นะ
ต่อไปเราจะลงสีกันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะเคยระบายสีน้ำไหมคะ
ค่ะ
นั่นแหละค่ะเหมือนกับการระบายสีน้ำเลย
ก็คือแต้มไปแล้วก็เกลี่ยเก่ลี่ยเขาไม่ใช่ให้มันชุ่มน้ำ
ใช อันนี้จะเป็นสีเหลืองอันนี้คือสีส้มนะคะอันนี้ชมพูได้เลย
ลงเลยนะคะ เอาล่ะ เพ้นเสร็จแล้วโอ้ย ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ขอบคุณค่ะแต่ก็จะทำขอบให้มันดูแบบเป็นจานหน่อยเนาะ
ค่ะ
ค่ะเอาแท่นนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ต้องวางบนแป้นหมุนอยากจะวนเป็นขอบสีดำใช่ไหมคะขอบ
สีดำ
เสร็จจากอันนี้แล้วเนี่ยนะคะเราจะไปจุ่มเคลือบใสก่อนนะคะเคลือบใสพอจุ่มเคลือบไปเนี่ยลายเราจะไม่เห็นแล้ว
จุ่มรูป
จากนั้นเราจะไปเข้าเตานะคะเข้าเตาอีก 1,250 องศาเซลเซียสแล้วจะกลับออกมานะคะผิวก็จะเงาแวววาวสีก็จะกลับออกมาอีกเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคไปกันเลยดีกว่าเนาะ
ค่ะได้เลย
ไปค่ะแทนแน่นอันนี้ก็คือจานเซรามิกที่เราเคลือบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ผ่านเวลาไป2วันเคลือบน้ำเคลือบทุกอย่าง
ทุกอย่างแล้ว
เป็นแบบนี้เอาไปรับประทานได้เลย
ใช้ได้แล้วค่ะ
ใช้ได้เลยนะแล้วก็ล้างเลยนี่ต้องระวังอะไรไหมอะคะ
ใช่ ไม่ต้องระวังค่ะแค่ระวังห้ามทำหลุดมือ
จะแตก
จะแตก
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณครูแก้วมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้เรื่องการทำจานเซรามิกแบบนี้โอ้โหความรู้เยอะแยะมากมายขอบคุณนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
แล้วพวก Facebook Fanpage อะไรอย่างนี้มีไหมคะคุณครู
มีค่ะลอง search หา Pottery Clay Workshop ได้เลยนะคะหรือ
โพเทลิ Clay Workshop
ค่ะหรือครูแก้ว Pottery Clay ค่ะ
นี่เป็นไงผลงานออกมาสวยเด้งใช่ไหมถ้าใครสนใจก็สามารถมาเรียนได้เลยนะคะครั้งนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะเจอกันครั้งหน้าใน Passion ต่อไปบ๊ายบาย
นะของที่เราทำเองแบบนี้ยังไงก็ถูกใจเราแน่นอนแล้วก็น่ารักด้วย
จะว่าไปในช่วงนี้นี่เราก็พาไปทำของใช้หลายๆอย่างแล้วนะสมุดเอยกระเป๋าเอยของแบบขนาดผลิตภัณฑ์เพื่อความสวยความงามเราก็ทำมาแล้ว
จริง จริงด้วยอย่างเช่นช่วงหน้านี้ไงเราสรรหาความสวยความงามดีๆมาฝากคุณผู้ชม
แต่จะเป็นความสวยความงามด้านไหนนั้นอดใจรอสักครู่ค่ะ เอาล่ะกลับมาสู่ช่วง Beauty Secret ค่ะวันนี้เราจะมีเทคนิคความสวยความงามเคล็ดลับด้านไหนอะพี่โบ
วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้การแต่งหน้าให้เราดูสดใสซาบซ่านสวยงามสายรุ้งแบบแต่งหน้าใส่ rainbow colorful มาก
โอ้โห ฟังดูฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งกิงกล่องแก้วเนี่ย
<laughs> ใช่นิดนึง
ไปดูเลยไหม
ไปดูกันเลยค่ะในช่วง Beauty Secret ค่ะ
ช่วง Beauty Secret สนับสนุนโดย ร้านเสริมสวยคามิคามิสีลมคอมเพล็กซ์
สวัสดีค่ะน้องโบ
เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นยังไงคะมีอะไรมาฝากสาวๆชาว Women's Talk บ้างคะ
มีค่ะน้องโบขาววันนี้พี่เตรียมลุคที่จะแต่งเติมสีสันสดใสบนใบหน้ามาฝากน้องโบค่ะ
เอ๊ะแต่แต่งสีสันสดใสเนี่ยปกติแล้วก็สดใสกันมาอยู่แล้วมันจะไม่ซ้ำๆเดิมๆหรอคะพี่มา
ไม่ซ้ำแน่นอนค่ะน้องโบค่ะเพราะว่าวันนี้พี่ได้แรงบันดาลใจจากรุ้งกินน้ำค่ะและวันนี้นะคะพี่จะเอาลุคของการแต่งหน้าก็คือ rainbow look มาฝากน้องโบค่ะ
เฮ้ยคือแบบเป็นสีรุ้งที่แบบมีหลายๆสีหลากๆสีอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ซึ่งจุดเด่นของลุคนี้นะคะน้องโบอยู่ที่ดวงตาสีรุ้งค่ะขนตาสีฟ้าและริมฝีปากที่โดดเด่นด้วยสีชมพูสดค่ะน้องโบ
ค่ะ อุ้ยอยากเห็นแล้วว่า rainbow look แบบนี้จะเป็นยังไงไปทำกันเลยค่ะพี่มาร์ท
ไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ก็น้องโบได้ลงรองพื้นแล้วก็ shading มาสักเล็กน้อยแล้วนะคะก็ให้น้องโบเขียนคิ้วก่อนค่ะอันดับแรกนะคะสามารถใช้ได้ทั้งสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้นะคะแล้วก็สีน้ำตาลเข้มแต่ไม่เข้มมาก
ค่ะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาปัดมาสคาร่าคิ้วนิดนึงค่ะน้องโบ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะทีนี้เราก็มาแต่งแต้มดวงตากันค่ะน้องโบให้น้องโบลง primer ตาก่อนเลยค่ะ
ได้ค่ะพี่มาร์ท
เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับสีตาวันนี้นะคะสาวๆขาน้องโบค่ะเราจะใช้ทั้งหมด5สีค่ะเริ่มจากสีแรกก็คือสีชมพูสีนี้นะคะสาวๆขาลงที่หัวตาค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยสีเหลืองนะคะตรงกลางตานะคะสาวๆ แล้วสีที่3ก็ตามด้วยสีเขียวนะคะ สีน้ำเงินเราจะลงคัดเป็นเบ้าตานะคะสาวๆเราลงเป็นลายไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเบลนค่ะ สีสุดท้ายก็จะเป็นสีแดงค่ะสีแดงเราก็จะลงตั้งแต่หัวตาด้านบนนะคะคือตรงนี้ขึ้นไปกึ่งกลางตาค่ะ จนถึงหางตาเลยนะคะเมื่อเสร็จแล้วทุกสี เราก็เบลนกันค่ะเพื่อให้สีมันเข้ากัน เรียบร้อยแล้วค่ะน้องโบค่ะเดี๋ยวเราจะแต่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าแล้วก็กรีดตาเลยค่ะน้องโบ
แล้ว
ทีนี้เราก็จะมากรีดอายไลเนอร์กันนะคะน้องโบการกรีดอายไลเนอร์นะคะวันนี้เราจะ wing แค่หางอย่างเดียวค่ะน้องโบ ทีนี้ก็จะมาถึงการปัดสีแก้มแล้วค่ะน้องโบสีแก้มที่เราใช้นะคะวันนี้เราก็จะใช้สีชมพูค่ะ ตามด้วยริมฝีปากอันโดดเด่นของเราโดยสีชมพูสดค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทีนี้วันนี้พี่มัดมีการทำ DIY ขนตาปลอมแบบสีๆมาติดค่ะน้องโบ
เย้
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะน้องโบ
ค่ะ
เราจะใช้กาวติดขนตานี่แหละค่ะมาทำขนตาปลอมสีๆนะคะแล้วก็เราจะมี glitter ค่ะมาโรยข้างบนเพื่อจะให้มันเก๋ไก๋ยิ่งขึ้นค่ะซึ่งมันจะได้อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาติดขนตาเลยดีกว่าค่ะน้องโบ เสร็จแล้วบริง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  โอ้โหกระพริบตาตามจังหวะเลยทีเดียวค่ะ
ไม่ได้ตาเป็นอะไรนะคะ แต่รู้สึกว่าภูมิใจในขนตาค่ะ
<laughs> สวยใช่ไหม
สวยมากสีสันสดใสเป็น glitter นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมสามารถทำเองได้ด้วย
ใช
เลือก่สีเองได้ด้วยค่ะ
ใช
กั่บ rainbow look แบบนี้
ใช่แล้วค่ะน้องโบ
สำหรับ rainbow look แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกตาที่มีสีสันสดใสนะคะ หรือว่า glitter บนขนตาของเราที่จะทำให้ดวงตาของเราดูโดดเด่น บอกได้เลยว่าทั้งเสื้อผ้าหน้าผมวันนี้เห็นแล้วก็อยากจะไปขี่ยูนิคอร์นมากๆเลย แล้วก็ go over the rainbow ไปเที่ยวท่ามกลางสายรุ้งค่ะ
พร้อมแล้วนะ
พร้อมมากพร้อมมากป่ะ
พร้อมแล้วไปเลย สำหรับวันนี้นะคะสาวๆก็ได้ลุคการแต่งหน้าแบบ rainbow look ที่สวยสดใสนะคะพร้อมกับเทคนิคการทำขนตาปลอมสีๆค่ะทีนี้สาวๆก็ไปหัดแต่งหัดทำนะคะแล้วก็ประหยัดด้วยค่ะน้องโบ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
บริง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 
เป็นไงสดใสซาบซ่านสมใจไหมจ๊ะ
การแต่งหน้าสไตล์ rainbow แบบนี้นะพี่โบมันก็ทำให้เราดูสวยสดใสน่ารักมีชีวิตชีวาดีนะ
แต่ว่าวันนี้นะก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการของเราอีกแล้วล่ะค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามสาระบันเทิงดีๆแบบนี้ได้ทุกวันศุกร์เวลาเที่ยงครึ่งทาง True4U นะคะ
และก็สามารถชมรายการของเราย้อนหลังได้ไปจนถึง EP 1 เลยนะที่ www.amazinggrouptvthailand.com ค่ะ
และวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรค่ะจากวิลาช็อปค่ะ
ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะคะที่โรงแรมเซ็นทราวอเตอร์เกตพาวิลเลียนกรุงเทพค่ะ
และสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราสองคนอีกแล้วล่ะค่ะ
ถูกต้องค่ะเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ